มายัง ครับเป็นไงครับวันนี้ก็ มารับรถมอเตอร์ไซค์ GPX นะครับDCT นะครับตัวสปอร์ตนะครับที่ร้านฝั่งนู้นนะ GPX แบรนด์คนไทยนะครับ ที่จองไว้นะครับ ทำเรื่องไว้ ผ่านแล้วก็เลยพา ลูกสาวโตมารับนะครับ เดี๋ยวมาดูรถกัน เป็นสีดำนะครับ สีดำเป็นรถสปอร์ต มีระบบหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วเป็นแบรนด์คนไทย อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ไปยังโอเคครับตอนนี้ก็มารับแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังคำแนะนำของช่างแล้วกัน มาช่างครับ การรับรถเป็นไงบ้างนะช่างอะไรเอ่ย ฮะ
ฟัง
ช่างหวังนะครับโอเค ขั้นแรกเอากุญแจก่อนเนี่ย
กุญแจมันมีสองดอก
อ๋อสองดอกนะพี่ ดังๆนิดนึงเนี่ย กุญแจ keyless นะครับ
มันจะมีกุญแจสำรองอยู่ในนี้ด้วย
กุญแจสำรอง ต้องกดนี่เนี่ย
ใช่กด
เอาออกต้องกดนะครับสำรอง ใช้ยังไงพี่เอาใช้ก่อน สำรองนะครับ
ใช่
กดเลื่อนสลักนะครับ
ก็
ครับ ก็กดเปิดหน้าจอก็จะขึ้นนะครับ เพจด้านหน้าเลื่อนไมค์ขึ้น นี่คือสำรอง
ใช่
แล้วก็ปิด ไงต่อครับ
ถ้าใช้รีโมท
ใช้รีโมท
ต้องกดก่อนทีหนึ่งมันจะขึ้นไฟสีน้ำเงินใช่กดหนึ่งครั้ง
กดหนึ่งครั้ง ครับ
ก็กดเปิด
กดเปิดครับ
มันเปิดใช้งาน
เปิดแล้ว กดใช้งาน
ถ้าเปิดเบาะถ้ากด
เปิดเบาะ
เบาะก็หมุน งั้นต้องกดก่อนก็หมุนใช่
กดก่อนบิดขวา
บิดขวา
เปิดเบาะนี้นะครับเบาะหลังนี้
ถ้าเปิดถัง ถ้าเปิดถังถ้าเปิดเบาะ
เดี๋ยวเปิดเบาะอ๋อเบาะซ้าย
ซ้าย ใช่อันนี้ถังน้ำมันกด
กดหีบ
เนี่ย
ถังน้ำมันขวา
ใช่ ใช่เบาะซ้าย
เบาะกดซ้าย
ใช่
ก็คือตัวนี้นะครับ เบาะกว้างเนาะ
ใช่
โอเค
อันนี้แบตตรงนี้
แล้วก็ไอ้นี่มีอะไรบ้างพี่
พวกแบตพวกฟิวอันนี้เครื่องมือเครื่องมือไม่ได้แกะเลย
เครื่องมือมีอะไรบ้าง ส่วนมาก
ผมว่าจะเป็นพวกไขควงอ่ะ
อ๋อไขควงนะ
ใช่ไขควงกับ
บล็อกหัวเทียนอะไรมีไหม
บล็อกหัวเทียนมี
มีบล็อกให้ใช่
ใช่ใช่
โอเคไม่ต้องแกะก็ได้ครับ
บล็อกหัวเทียนกับ
แค่บอกแค่นั้นเองว่ามีอะไรบ้างแค่นั้นเองไขควง4แฉกแล้วก็บล็อกหนึ่งถอดหัวเทียน1ชุด
ไขควง ใช่ ใช่
ประมาณนั้นนะครับ โอเค อะไรอีก
ตัวนี้จะเป็นฝาหม้อน้ำ
อ๋อหม้อน้ำนี่เติมน้ำยาหล่อเย็น
ใช่ อันนี้อย่าเปิดตอนที่มันร้อนนะครับพี่
แล้ว เป็นหม้อพักหรือหม้อน้ำเลยตัวนี้
หม้อน้ำเลยตรงนี้
อ๋อหม้อน้ำเลยไม่ควรจะเปิดตอนที่ร้อน
ใช่ ใช่
ต้องจอดรถให้เย็นก่อน
ใช่ครับ
แล้วดูตรงไหนว่าหม้อน้ำแห้งไม่แห้งครับดูตรงไหนได้เลยไอ้ที่เราจะพอมองเห็นเวลา service
หม้อพักอยู่ ไม่เห็นผมก็มี
ดูฝั่งไหนได้ช่าง เพราะว่ามันต้องดูนะ
ใช่
มันจะเห็นไหม
ใช่ ว่า ช่างคนหนึ่งไปอบรมผมไม่ได้ไปอบรม
อ๋อ
ใช่
ต้องแกะตรงนี้เหรอ
ใช่น่าจะต้องแกะตรงนี้มันจะมีฝาเปิด
อ๋อนี่มั่งรีบเล็กๆนี่ป่ะ
ที่อยู่ฝั่งนี้อ่ะไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรก็ พอดี ช่างเขายังไม่เคยแกะเหมือนกันมันยังใหม่อยู่ก็ไม่เป็นไรก็รู้ว่า
ใช่มันกล้าด้วย
ดูแถวนี้ด้านล่างนี้จะเห็นนะครับ ก็ค่อยไปหาดูอีกทีนึง ยังไงต่ออีกครับ
ส่วนตัวรีโมทมันจะมีสัญญาณการขโมยด้วยนะพี่
กันขโมยครับ
ปุ่มล่างครับปุ่มล่าง
ตัวไหนฮะ
เนี่ยกดทีนึง
อ๋อปุ่มนี้กันขโมยกี่ครั้งเอ่ย
ครั้งเดียว
กดครั้งเดียวนะครับ
ใช่ เนี่ย
อ๋อต้อง
ใช่เวลามี
มาบิดคันเร่ง
ไม่เวลามีคนมากระแทกอ่ะ
อ๋อสั่น
ใช่
อ๋อต้องสั่น
เวลาสมมติว่าเราจอดอยู่คนมากระแทก คอ
อ๋อ
จะดังเลย
มันจะล็อกคอเลยไหมหรือไม่ล็อก
ใช่ มันไม่ล็อกคอเนี่ย
อ๋อจะร้องก่อน
สมมติว่าเนี่ยสมมติว่าล็อกคออยู่ใช่ป่ะพี่กดสัญญาณการขโมย
พอดีโทรศัพท์ตัดไปต้องขออภัยครับ อันนี้เรื่องล็อกคอนะครับ
ล็อกคอก็กดก็หมุน
บิดล็อกมานี่เลย
บิดใช่
ล็อกแล้วปลด
ล็อกแล้ว เนี่ย
เวลาก็คือกุญแจเนี่ยอยู่ใกล้มัน
มันจะเปิด
จะปิดเปิดได้
ใช่
สมมุติว่าอยู่ห่างกี่เมตรถึงจะใช้ไม่ได้ ถ้าถือกุญแจอย่างผมลืมล็อกเงี้ย
มันจะตัดอัตโนมัติ
อ๋อตัดอัตโนมัติอ๋อจะดับเอง
ประมาณ 15 วิใช่15 วิมันจะตัดเลยใช่ใช่
อ๋อ 15วิเองนะครับโอ้เร็วมากนะครับ
ใช่ก็ล็อกได้เหมือนกันต้องกดให้ขึ้นสีแดง
ถ้าสมมุติเปิดธรรมดา มันบิดนี่คือธรรมดาปกติเนาะคลายล็อกคอ
เนี่ย ใช่ใช่ ล็อกคอ
แล้วอย่างเช่นอย่างหนึ่งก็คืออย่างผมล็อกคอ
ครับ
อย่างล็อกคอเนาะแล้วเกิดเนี่ยอย่างเด็กเขามาโยกเนี่ยมันจะหาง่ายไหม ตัวล็อกเนี่ย
ตัวล็อกหักยากอยู่ครับมันเป็นแกนหนาอยู่
หักยากเนาะ พอเห็นในคลิปนี้เด็กมาโยกทีเดียวหักปุ๊บต่อสายตรงไปแล้ว
มันอยู่มันบางรุ่นนะพี่
บางรุ่นเนาะไป
ใช่บางรุ่นมันไอสลักมันอ่ะมันติดแค่นิดเดียวอ่ะ
อืม อืม
บางรุ่นอ่ะมันเข้าเยอะ
อืมครับครับ
ทำไมครับ อันนี้ service ปิดนะพี่
หยุดก่อนต่อครับ โอเคอย่างอื่น เปิดใช้งานพี่ จะเปิดเครื่อง
เปิดใช้งานกด
กดหนึ่งครั้ง
ก็
เปิดครับ
เปิดใช้งาน
โอเค ลองสตาร์ทเครื่องเนาะสตาร์ทเครื่องไงบ้างครับ
ได้ กำเบรกก็
กำเบรกสตาร์ทได้เลยนะครับ
อันนี้จะเป็น off run นะครับพี่ off run
อันนี้ off
off นี่เปิด
ต่างกันนี้ตัวนี้อ๋อก็คือปิดดับแล้ว
ใช่ปิดใช่
ปิดดับตัวนี้
ดับ ใช่
ไม่ใช่ไม่ต้องมาดับกุญแจอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอเคต้องปิดนี่ก่อนนะ
ปิด
แล้ว traction control ก็ตัวนี้เนาะ
ใช่ครับอันนี้เวลาพี่จะเปิดใช้งานพี่ต้องจอดให้รถนิ่งก่อน
ดูด้านนี้ ครับ จอด
เพราะว่า
ตอนนี้จะได้ไหม
พี่ขับอยู่พี่จะกดเปิดเปิดไม่ได้ปิดก็ไม่ได้
ลองเปิดนะครับมี off อยู่นะครับนี่ดูหน้าจอ
อันนี้ เปิดได้เลยใช่อันนี้ on แล้ว เนี่ยแต่ว่าเนี่ยเวลาพี่ขับอยู่พี่กดก็ไม่มี
off on นะครับ ถ้าขับอยู่จะกดไม่ได้นะ traction control นะครับ
ใช่ ต้องหยุดจอดก่อนเบรก
โอเค ต้องเบรกก่อน
ก็กด ใช่
และ
ต้องให้ล้อมันหยุดนิ่งก่อนอ่ะ
ตัวนี้ก็คือโชว์ ABS ใช่ไหมถ้า
ใช่
เราบิดเร่ง กำเบรกก็ไม่โชว์อะไรเนาะ
ใช่มันต้องขับไปอ่ะถึงจะหายไปใช่ครับ
อ๋อต้องขับไปเนาะ โอเค แล้วข้อควรระวังเตือนไอ้นี่คืออะไรบ้างความร้อนทั่วไปเนาะ
ใช่มีความร้อน
H ก็คือร้อนเนาะ
นี่แบต
แบต 14.5 เวลาชาร์จนะ
อันนี้จะเป็น ไมล์กิโลก็อันนี้ทิป
อ๋อ อ๋อโหมดนะครับเดี๋ยว
ใช่โหมด
trip หนึ่ง
ก็อันนี้ไมล์รวม
เอาไม่รวม
ใช่ครับ1 กิโล
ตัวบนทิปหนึ่ง
อันนี้ทิปหนึ่ง
ทิปสองก็คือเวลาจะถ่ายวิดีโออะไรต่างๆจะดูว่า ระยะเท่าไหร่ก็กดทิปหนึ่ง
ใช่ ทิปหนึ่ง
ถ้าเวลารวมก็
ใช่
นับรวมคือสอง
โอดิโอใช่ เวลาตั้งนาฬิกาก็
อ๋อนี้ในนาฬิกา
กดค้างไว้เลย
บ่ายโมงกดที่โหมดเนาะ
กดค้างมันจะมีให้เลือกไมล์กับกิโล นี่ไมล์ต่อชั่วโมงอันนี้กิโลต่อชั่วโมง
ถ่ายตรง ดู กดแช่
แล้วก็กดค้างอีกทีหนึ่ง
กดค้างอีกที กดแช่อย่างเดียวพูดง่าย
ใช่กดแช่มันจะเป็นนาฬิกา
ให้ตัวเลขนาฬิกากระพริบ
ใช่ก็ตั้งไว้เลยก็กดแช่อีกทีหนึ่ง
ก็คือจะตั้งเวลา ก็หมดชั่วโมงก่อน
ใช่แล้วก็อันนี้นาที
กดแช่ครั้งที่สองก็จะเป็นนาทีนะครับ
ครับ
โอเคก็คือใช้โหมดเดียวเลย
ใช่หมดเดียวมันจะมีแค่หมดเดียวใช่ครับ
ตั้งทุกอย่างเลย โอเคน้ำมันเข็มน้ำมันตรงไหนเอ่ยโชว์ตรงไหน
เนี่ย นี่ครับ น้ำมัน
อ๋อก็คือตอนนี้ขีดแดงเนาะ
ใช่
ขีดเดียวนี่ก็คือขีดน้ำมันนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
เติมไปแล้ว2 ลิตร
เติมไปแล้ว 2 ลิตรนะครับ
ก็ใช่อันนี้วัดรอบ
โอเค ดูไฟเลี้ยว ไปข้างหน้า ไฟเลี้ยว
ไฟฉุกเฉิน
อ๋อนี่ไฟฉุกเฉินเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยว
อ๋อนี่อันนี้ไฟผ่ามาตรงนี้ตรงนี้ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ไฟสูงไฟต่ำ อ๋อตัวนี้สวิตช์ตรงนี้นะนี่ไฟสูงไฟต่ำ
ก็จะมีไฟ ทาง
อ๋อไฟขอทางตัวนี้ไฟขอทางอยู่นี่ โอเค อ่ะไปเปิดมาดูไฟ เบรกกันลูก กล้องจำเป็น จะหลับก่อนไม่รู้ไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกไฟเบรก โอเคสวยดี ไฟเจ็ตมีอะไรอีกเลย ดับเครื่องก่อนได้ครับ โอเคเปิดเบาะอ๋ออันนี้คือ
ใช่อันนี้ติดที่สมุด
สมุด
เอกสารเมื่อกี้
อ๋อ
ซอง
ที่ใบนี่เหรอ
ติด ไว้ที่ถุงก็ได้อย่าให้หายนะพี่อัน
ฮะ
นี้
อ๋อใส่
อย่าให้หาย
อ๋อ
ที่เอาอันนี้ใส่ใน
อ๋อใส่ไว้ในซอง
ใส่ซองก็ได้
อ๋อเอกสาร
ใช่
อ๋อติดไว้เอกสารรถ
ใช่
การเอกสารรถใช้ทางไลน์นะประกันไอ้ตรวจอะไรต่างๆใช้
ใช่ใช้ทางไลน์มันจะมีคูปองด้วย
ในไลน์คูปองนะครับ ทำไปแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ อันนี้ก็กุญแจอันนี้ก็คือไว้ในรถ ตอนนี้ไม่มีที่เหน็บเนาะ วางเอาไว้นี่ก่อนแล้วกันเอาวางกันอีกทีนึง หยุดก่อน
เวลา แบตหมดอ่ะแบตไอ้ตัวรีโมทหมดอ่ะที่เปิดอันนี้แล้วก็
ครับ อ๋อเวลาแบตหมด on แบต on
เอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ก็ได้ มันก็เปิดได้เลย
อ๋อโอเค
มันมีไอ้ไฟเลี้ยงสำรองของมันอยู่
อืม อืมก็คือตรงนั้นมันจะใกล้ๆหน่อย
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ถ้าอย่างพวกรุ่นอื่นถ้าผ่านหมดมันจะต้องเปลี่ยนแต่อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเอาให้ใกล้ตัวรถอ่ะมันก็เปิดได้
อืม ครับ แล้วก็กุญแจก็กันน้ำ IP เท่าไหร่ฮะ
ใช่
ก็คือกันน้ำแล้วกันอ้าว
ใช่ครับ
โอเคแล้วนี่เดี๋ยวลองช่างแมวลองขึ้นดู อ๋อเอากันขโมยดัน ออกหน้านั่งนะครับ มานี้ลูกด้านข้าง ลงไป จะนั่งรวมรวม
โอเคเลยอ่ะ
โอเค แล้วก็ตัวนี้ ขาพักเท้า อ๋อก็อันนี้ก็ดูดีนะ
ใช่
นี่
ตัวนี้มันจะมีกรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมัน
เดี๋ยว
เบนซินด้วย
ลองขึ้นนั่งดูลูก เอาขึ้นนั่งขึ้นนั่ง เดี๋ยวจะลอง อ๋อโอ้เอาก็ขึ้นยากอยู่นะครับคันใหญ่อันนี้มันขาตั้งคู่อยู่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อขาตั้งคู่อยู่นะครับอาจจะดูสูงหน่อย คนนั่งก็ระดับหนึ่ง สมส่วนไหม พอจะไปวัดไปวาได้หรือเปล่า อย่าเกามากเลย อ่ะเดี๋ยววานที่ถ่ายนิดนึงครับ
ได้
เดี๋ยวจะลองนั่งสองคนให้ดูนะครับว่า ประมาณไหนบ้าง กดถ่ายรูปให้หน่อยครับมันจะมีข้างล่างถ่ายรูป พอจะไปรับสาวได้ไหม น่าจะพอรับสาวได้อยู่นะครับอันนี้ลูกสาวนะครับนี่ลูกสาว เนี่ย
โดยรวมโอเค
ก็น่าจะ โอเคแล้วอย่างอื่นก็อ๋อเบรกระบบเบรก ABS นะครับ
ใช่เบรก ABS นะครับหน้าหลังเลย
ล้อ หน้าหลังนะครับ ล้อเท่าไหร่เอ่ยหน้าเท่าไหร่นะครับ
ล้อหน้า14
14นะครับ
ใช่มันเป็นเบรก ABS หน้าหลังเลย
ด้านหลัง ยางเป็นยาง tubeless นะครับ ยางของอะไรนะพี่ IRC ใช่ไหม
IRC ครับ
IRC tubeless นะครับ
ยางอย่างดีเลยครับ
เดี๋ยวเป็นไอ ตัวนี้กองไอ้ที่ว่าน้ำท่วมมาลุยน้ำได้กี่เมตรเอ่ยตัวนี้ อ่ะปัญหาใหญ่เลยเรื่องเวลาน้ำท่วมนี่แหละอ่ะ กองอากาศอยู่ไหนเอ่ย
นี่ครับอากาศ
นั่นแหละมันน้ำจะเข้าตรงไหนได้ด้านล่างเหรอ
น่าจะเข้าตรงนี้เนี่ย มัน
อ๋อนี่รูอากาศอยู่นี่นะ
ใช่ตรงนั้น
ก็ไม่กี่เซนนะ ไม่แน่ใจว่า
ประมาณครึ่งล้ออ่ะ
อ๋อก็ระวังลุยน้ำท่วมนะครับครึ่งล้อนะครับ
ใช่ ครึ่งล้อ
ถ้าจะลุยก็ต้องหาวิธีต่อกรองอากาศขึ้นที่สูงนะครับ กรองที่สูงก็น่าจะได้อยู่ตัวนี้นะครับ เท่าที่มองนะ ไม่แน่ใจนะ ก็คร่าวๆสำคัญเรื่องลุยน้ำนะครับ นี่สำคัญมาก ก็น่าจะสูงครึ่งล้อนะครับก็ประมาณ น่าจะ50 เซนนะจากที่ผมมองๆนะครับ โอเคประมาณนี้แหละไม่มีอย่างอื่นอีกแล้ว รายละเอียดคร่าวๆเดี๋ยวต้องไปลองใช้ดูนะครับเป็นมือใหม่เหมือนกัน ช่างก็มือใหม่เหมือนกันคนรับ ไอ้คนที่จะใช้ก็มือใหม่นะครับ ไม่ว่ากัน โอเคครับก็ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะในการรับรถแล้วก็คู่มือการใช้งานหรือช่างแนะนำคร่าวๆนะครับ ที่เหลือท่านต้องไปศึกษาแล้วลองใช้กันดูว่ามีปัญหาอย่างอื่นอะไรเรื่องเครื่องน้ำมัน โอ้เดี๋ยวอีกอย่างนึงเอาน้ำมันเครื่องตรงไหนเอ่ย
นี่ครับน้ำมันเครื่อง
ที่วัดน้ำมันเครื่องเอาสำคัญเลยครับอยู่นี่ครับ
น้ำมันเครื่องแล้วก็ตรงนี้กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็ไอ้ตัวนี้พิเศษจะมี
กองอยู่นี่
น้ำมันเชื้อเพลิงด้วยอยู่ใต้
อ๋อมีกองน้ำมันเชื้อเพลิงอีก
ใช่ใต้นี้
อ๋อกองเชื้อเพลิงอยู่ใต้นี้นะโอเคโอ้มีกองหลายอย่างเลยนะครับ
ใต้นี้ครับ ใช่ครับ
โอ้ค่อนข้างจะดีนะครับ
ใช่
แล้วตรงไหนเอ่ยที่ว่าเขาบอกว่ามีปัญหากันที่ว่าชอบหลุดด้านหลังมาดูก่อน
นี่ครับ
ตรงนี้นะครับ
การแก้ไขอยู่
เนี่ย
ฝั่งนี้ด้านในด้านในเนี่ย
ตัวไหนฮะ ตัวไอ้ของสายนี่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
เป็นสายอะไรเอ่ยดิสเบรกเหรอ
สาย ABS ครับ
อ๋อสาย ABS ที่ว่าชอบหลุดใช่ไหม
กับใช่ใช่กับสายเบรกชอบหลุด
อ๋อตัวนี้คือแก้ไขแล้วนะครับรุ่นใหม่นี้ก็คือเขาแก้ไขให้แล้ว
ใช่ แก้ไข
เอาละประมาณนี้แหละครับ โอเคครับยังไงก็ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในการที่จะรับรถแล้วก็คำแนะนำต่างๆยังไงก็ช่วยตาม กด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่วยแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับที่ขาดไม่ได้เมื่อกี้ลืมนะครับ ที่ร้านเขาก็จะมีแจกเสื้อนะครับ แขนยาวแล้วก็หมวกกันน็อกนะครับ ของ ที่ร้านเขาแจกนะครับ
เต็มใบ
เต็มใบนะครับได้หมดครับเดี๋ยวผมจะลองใส่แล้วก็ลองขับดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อกี้ก็ลืม ด้านหน้านะครับตัวนี้ระบายไอความร้อนด้วยน้ำกระจังด้านหน้านะครับ ก็ดีก็คือขับทางไกลก็จะระบายความ ร้อนได้ดีนะครับแผงยาวด้วย แผงยาวมากนะครับจากที่เห็น ประมาณ40 เซนได้นะครับแผง ก็จะระบายความร้อนได้ดีนะครับ อันนี้เสื้อหมวกกันน็อก ขับก็ต้องรัดหมวกกันน็อกนิรภัยให้ดีนะครับ ฟอร์มใส่ดูก่อนเดี๋ยวค่อย ลองขับดูก่อนนะครับ ใหม่หมดเลยนะครับทั้งเสื้อทั้งนี่ มา ทานรถก่อนเพิ่ม ทานขึ้น ครับ ครับ เท้าก็จะ สูงหน่อย ก็ต้องขยับมาด้านหน้าหน่อยครับพอดี ช่างแมวสูง 172 นะครับก็ประมาณนี้ เบาๆนี่แหละโอเคแล้ว โอเคลองขับลองอะไรนะครับขาตั้งลงก็มี หยุด stop นะครับ ดับเครื่องนะครับ โอเคครับเอาละ โอเคครับยังไงก็ก่อนเดินทางก็ไหว้พวงมาลัยแม่ย่านางนิดนึงนะครับ เดินทางปลอดภัยให้ค้ำให้คูณให้ร่ำให้รวยนะครับ อยู่ เป็น ขวาน ที่วางก็ไม่ค่อยมีก็วางแถวนี้ละ ก็จะติดไปหมดนะครับ อยู่ก็ โอเคครับประมาณนี้ละ ก่อนเดินทาง